สวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่โทค่ะ
สวัสดีครับน้องหน่อย
ตอนนี้เราอยู่ที่พิธีไหว้ครูที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ค่ะกรุงเทพั
คร บใช่จริงๆก็เมื่อก่อนอยู่กรุงเทพตอนนี้มาอยู่ตั้งหลักแหล่งใหม่
ค่ะ
เป็นถิ่นใหม่ที่ศาลายาครับอืม
แล้วก็แข็งแรงกว่าเดิม ใหญ่กว่าเดิมกว้างขวางมาก
ครับวันนี้เป็นพิธีไหว้ครู
ค่ะ
นะครับนาฏศิลป์และดนตรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เขาเป็นวันสำคัญยังไง
อ่า
ส่วนใหญ่ทำไมเขาจะต้องไหว้ครูในวันพฤหัสคะ
คือวันที่เราจะถือฤกษ์งามยามดีตามโบราณเนี่ยเขาจะต้องเป็นข้างขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เดือนคู่ วันพฤหัสข้างขึ้นเดือนคู่ก็ตกตรงวันนี้พอดีเลยใช่ครับ
วันนี้พอดี อ๋อ
ถ้าตามธรรมเนียมนะแต่เดี๋ยวนี้ก็
ค่ะ
flexible เป็นวันอาทิตย์บ้างข้างแรมบ้างอะไรเงี้ย
ได้เอาความสะดวกเนาะประยุกต์ใช้ในปัจจุบันปะคะ
เพราะ ใช่ใช่ใช่เพราะเพราะว่าเขาเรียกอะไรอะจำนวนผู้ศรัทธาเยอะขึ้นแต่ว่าเราเป็นหลักนะครับที่นี่ถือว่าเป็นเสาหลักเลยของประเทศนะครับก็ต้องมาดูพิธีนี้เป็นพิธีสายหลวง
ค่ะ อืม อ่า
เดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศเดี๋ยวจะเริ่มพิธีละ
ด้านหลังหน่อยขออนุญาตแป๊บหนึ่งอันนี้
อันนี้เป็น
ของอะไร
นุ่งโจงแดงคืออะไร
นุ่งจง โขนละคร
โขนละครนะครับนุ่งโจงแดงก็เป็นเอกลักษณ์ของเด็กนาฏศิลป์นะครับ
<laughs> แต่ที่สำคัญหน่อยอยากเห็นขันกำนนครูของโขนละครค่ะพี่
ครับ
เราจะต้องไปดูขันกำนนครูเพราะว่าแตกต่างกับดุริยางค์ไทยเนาะดุริยางค์ไทยอ่ะ เขาก็เป็นแบบหนึ่งโขนละครก็เป็นแบบหนึ่ง
เป็นยังไงครับต่างกันยังไง
ก็ของของดุริยางค์ไทยจะเป็นขันกำนนครูใช่ไหมคะแล้วจะมีผ้าขาวมีพวงอามีดอกไม้มีธูปมีเทียนมีเงินกำนนครูเอ่อยี่สิบสี่บาท
ครับ
อันนี้คือของดุริยางค์ไทย
ครับ
ไม่เหมือนของพี่แน่นอนแหละ
ยังไงครับไม่เหมือนตรงไหนครับ
ไม่เหมือนตรงของที่อยู่ในขันไง อะไรอ่ะ
เหมือนกัน
ไม่เหมือนของพี่มีกลวยไหม
มีมี
ก็พี่ของพี่มีกลวยของหน่อยไม่มีกลวยไงเอองั้นเราไปดูกัน
อ๋อไม่มีอ่ะโอเค ครับอ่ะเดี๋ยวพาเดี๋ยวไปทะเดี๋ยวไปขอน้องดู
อยู่ไหนล่ะ ไปค่ะ
แต่ว่าเงินกำนนเงินกำนนมีข้อแตกต่างครับยี่สิบสี่บาทกับสามสิบหกบาท ถ้าผู้ที่มาครอบเฉยๆนะยี่สิบสี่บาทแต่ถ้าผู้ที่รับมอบด้วยคือรับมอบไปเป็นไปเป็นครูแล้วด้วยเนี่ยก็จะเป็นสามสิบหกบาท
อ๋อ ครู อ๋อ ที่เราเตรียมมายี่สิบสี่บาทให้กับ
ครับ
น้องๆน่าจะอยู่ด้านหน้าไหม
โอเค เดี๋ยวจะเข้าพิธีแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นอาจารย์ไพฑูรย์เข้มแข็งเป็นประธานผู้ประกอบพิธี
อ๋อ
นะครับ
เดี๋ยวก่อน
ก็เป็นแกเป็นศิลปินแห่งชาติครับ
อาจารย์ไพฑูรย์ อาจารย์ไพฑูรย์
อาจารย์ไพฑูรย์เป็นตัวพระ โอเค
ไปด้านในกัน
ชมบรรยากาศ